เห็นไหมลูก เห็นไหมหนูเห็นไหมคะ
สวัสดีครับ เจอเต่ายักษ์นะครับ อยู่ข้างถนนนะครับผม
มีไทย
มาพี่น้องดูมั้งครับผม
เอาขยายอันใกล้ๆ
มือครับมือ ขอโศกขอลาบมาแรงจะเอาไปปล่อยสาวัดครับ
อื่นพุ่นละเอาไว้
เต่าตัวนี้มีอายุ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
มากแล้วครับผม
ขอโซ่ก่อน
ครับ
นั่นเลขอยู่รอมือมึงโซ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อครับเห็นตัวไหนครับ
เลขเจ็ดอยู่รอมือมึงโซ่เห็นบ่นั่นนั่นนั่นเออ
แม่น
เจ็ดบ่งามไง
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดมีโศกมีลาภเบิ่งเอาครับ เต่ายักษ์ผมเห็นนะครับ 7
บ่ใครมี
ผมเห็นแล้วเด้อ 790 นะครับ 790 ครับผม
ต้องแค่เราอันนี้ไปให้บักไข่ด้วย
สอง
เอาบักไข่บ่ได้กิน
มันบ่ใครมีเด่นข่อยเก็บไว้นะลูกมาอื่นให้มันฟันขึ้นไว้ใหญ่จะหาหกถุง
ผู้ใดเห็นตัวใดนะครับเด้อ
มันก็มัน
เอาสิเบิ่งทางหลังน้ำนะครับ เอาพลิกพลิกนะครับ
ก็ว่าบ่โชคสิไปกรุงเทพฯ
แป้งเต็มโตเลย
ตรงแรงเนี่ย
เออรถตู้
พลิกเร็วๆเต็มโตเร็วๆเดียว
โตใหญ่มากครับ
ค่อยๆมันกำนี่
เบิ่ง
เดี๋ยวมาสียางอยู่มี
มากระจะเอาแป้งขอข้างหลัง
โอ้ยจ้าค่ะเนี่ยเนาะแบ่งปีนเบิดพอดี
ก็จะดูโลก
แป้งเบิดป้องหนึ่งพอดีแล้ว
ขาวก็ดีเด้พอสี
ไม่เกี่ยวขึ้นยังได้ข่าวเนาะ เต่ายักษ์แปลงร่างเป็นเต่าเผือก
ดูหัวมันดิ
มันสีงานไปใคร
นี่ด้วยกัน
หายางนี่
เต่ายักษ์
นี่กำลังยางเลย
ตัวอ้วนต้องใช้สิไปไข่พี่น้อง
ไปนั่งที่บอก
ก็จะไปปล่อยไปวัด
ขยายกล้อง
เนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่หัวครับนี่
เตาเผือก
เต้า
กลายเป็นเต่าเผือกแบบ
เต้ายักษ์ตัว
แปลงร่างเป็นเต่าเผือกในปริยาย
เอาปุ๊บมาน้ำปุ๊บหมอนว่าเราสิย่าง
ใหญ่มาก
ได้ก็คุณไม่ซื้อกับคุณไว้ย่างทำมา
คันทอดกระดองออกกลายเป็นมั่ง
ครับผมสองเด้อสองเด้อครับตัวใดพี่น้อง
ซื้อมาแรงแหม่เด็ก